มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำตกครับมื้อ นะครับ แช่เย็นไว้แต่เมื่อวานเลย เฮ็ดน้ำตก สองตอนนี้ก็พอกินแล้วครับ ทำนี้ก็เหลือกินแล้ว นี่เอาไว้สักพักจะทอดใหม่ๆ เนี่ยครับเมนูมื้อนี้ น้ำตก ข้อหมูครับ เดี๋ยวอบหมูก่อนครับ ใช้เวลาบ่หลายดอก อันนี้ร้อยห้าสิบเนี่ยก็พอ อันนี้เอาไว้ที่สามสิบนาทีเนี่ยก็พอ ครึ่งชั่วโมงก็พอ เพราะเราจะได้เอาไปขัวอีกรอบนึงอยู่ นี่ครับอบไว้นี่ครับ ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงจึงมาเบิ่งใหม่ครับ ตอนนี้อบไปเรื่อยๆซะก่อน สุกแล้วครับหมู บาดนี้สิมาซอย ซอยแล้วก็เอาไป ร่วนจักหน่อย น้ำตกหมูครับ ฮ้อนๆอยู่เลยครับ น้ำตก เมนูมื้อนี้ครับน้ำตกครับ แก๊สเบิดครับ ก็เลยต้อง ใช้หม้อหุงข้าวแทน สั่งแก๊สแล้วล่ะแต่ว่าแก๊สยังบ่ทันได้มาส่งอยู่ ร้านแก๊สเพิ่งจะเปิดครับ คือสิจะรอแก๊สบ่ไหวแล้วก็เลยสิใช้หม้อหุงข้าวแทนครับ ตอนหมูเราก็ย่างอบสุกไป หลายเติบแล้วล่ะ แต่ว่าสิเอาอันนี้มารวนน้ำบาดนี้ หม้อหุงข้าวรวนน้ำ เฮ็ดน้ำตกต่อไป รวนน้ำให้มันร้อนซื่อๆดอกครับ เดี๋ยวจั่งสิมาใส่เครื่องปรุงอิหยังใส่ทีหลังเนาะ ตอนนี้ก็รวนน้ำไปซะก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็มาซอยหอมรอครับ หอมที่สิใส่ก็มี หอมแดงครับนี่หอมแดง ซอยหอมแดงใส่ นี่นะครับแล้วก็ผักหอม ก็มีผักหอมเปรย์ ต้นหอมแล้วก็นี่ครับ ของแซ่บอีสาน ผักแพรว แล้วมาซอย ใส่ครับ ผักแพรวเนี่ยก็ใส่เบิดเลย เดี๋ยวสิซอยหัวหอมใส่ เพิ่มรสชาติครับ หอมแดงเฮานี่แหละ ใส่บ่หลายดอกครับ แล้วซอยหอมแดงใส่ครับบาดนี้ ใส่สองหัวก็พอครับ นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วหอมหอมที่จะใส่ น้ำตกข้าง เดี๋ยวรอน้ำตกก่อนครับกำลัง ร่วนให้มัน มีน้ำมีเนื้อขึ้นมาจักหน่อย สุกแล้วครับบาดนี้ น้ำเกือบแห้ง ลืมเปิดเบิ่ง พอแล้วครับบาดนี้พอแล้ว เดี๋ยวไปใส่เครื่องปรุงมัน เดี๋ยวรอให้มันเย็นจักหน่อยก่อน แก๊สบ่มีครับ ใส่สูตรนี่ล่ะ แก๊สมันหมดก่อน มาปรุงครับบาดนี่ อร่อยแล้วหอมครับหอมซอยซอยไว้ แล้วก็ นี่ขาดบ่ได้ครับอันนี้ ของแซ่บขาดบ่ได้เลย ครึ่งช้อนชาเนี่ย แป้งนัว ผงชูรส ก็ใส่ข้าวคั่วครับ พริกป่นครับ พริกป่นก็ใส่ ตามความมักละ มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อย หมูเราย่างใส่เกลือมาเรียบร้อยแล้วน้ำปลาเราก็ บ่ได้ใส่หลายครับใส่พอดีนี่ล่ะ ใส่ส่ำนี้ล่ะ แล้วก็น้ำบักนาวครับ อันนี้ซื้อแบบเป็นขวดเลยครับซื้อเป็นหน่วยมัน คราวเดียวมันก็เบิดนะครับก็เลยซื้อเป็นแบบขวดมาเลย บักนาวก็ครึ่งช้อนชาคือกันล่ะครับน้ำบักนาว คนเข้ากันบาดนี้ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน อืมสุดยอดครับ เรียบร้อยแล้วครับผม น้ำตกครับเรียบร้อยแล้ว มาเลยครับเด้อแซ่บๆนำกัน สำหรับคลิปนี้จบไปส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจัง พ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม